望你余生涉水而去的孤独。
อาจารย์ ข้ายอมตายเพื่อท่าน ด้วยความยินดี
ไห่ซื่อ
อาจารย์ อาจารย์ยังจำได้หรือไม่ว่าท่านเคยพูดอะไรตอนเจอกับข้าครั้งแรก อาจารย์บอกข้าว่าหากเป็นเด็กสาวติดตามท่าน นอกจากความสงบสุขอย่างอื่นล้วนไม่มี หากเป็นเด็กชายติดตามท่าน นอกจากความสงบสุขล้วนมีทุกสิ่ง ท่านบอกว่าให้ข้าเลือก
จำได้
ถ้าว่านับตั้งแต่ตอนนั้น อาจารย์ก็ไม่เคยให้ข้าได้เลือกอะไรเองอีก ทำไมท่านถึงไม่ให้ข้าเลือกล่ะ
หากข้าให้เจ้าเลือก เจ้าจะเลือกอะไร
ข้าอยากเป็นหุ่นรับเคราะห์ของท่าน แบกรับเรื่องราวทุกอย่างแทนท่าน
ไห่ซื่อ
อาจารย์ ข้ายอมตายเพื่อท่าน ด้วยความยินดี
ไห่ซื่อ
คุณชาย หมอหลวงหลี่บอกว่าท่านจะตื่นใน2 วันนี้จริงๆด้วย
ตอนนี้เป็นยามอะไร
ยามอู่ขอรับ
ยามอู่ล่ะ
ขอรับ หมอหลวงหลี่จ่ายยาช่วยให้หลับแก่คุณชายคุณชายนอนหลับไปตั้งหลายวัน
ไห่ซื่อล่ะ
ฉุนหลงเฟยเสด็จไปเชิญเทพหางมังกรแล้วขอรับ คุณชายคุณชายใจเย็นๆคุณชายฉุนหลงเฟยทรงรับตัวเทพหางมังกรมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่เศร้าจือไปรอรับแล้วจริงด้วยพี่เศร้าจือรีบไปก่อนไปให้สั่งเขาว่าท่านตื่นเมื่อไหร่ให้มอบของสิ่งนี้แก่ท่าน
เร่งเดินทาง ไปให้ถึงเทียนฉีเร็วที่สุด
ขอรับ จ้า อ๋อชิงไห่กงนี่
ฝ่าบาท
เจ้ามาเอาเรื่องข้าเลย
เหตุใดถึงให้ไห่ซื่อไปหาเทพหางมังกร พระองค์รับปากแล้ว
ข้ารับปากเจ้าว่าจะไม่ฝืนใจนางข้าไม่ได้ฝืนใจนางเต็มใจไปเอง
จะเต็มใจได้ยังไง หรือฝ่าบาททรงทำอะไรให้ต้องเต็มใจ
เจ้าคิดว่าข้าทำอะไรเหรอ
พระองค์ส่งคนไปรับแม่ของนาง
ว่าไงนะ
แย่แล้ว ไม่ใช่ฝ่าบาท
ข้าเนี่ยนะส่งคนฟางเจี้ยนหมิงเจ้ากลับมาคุยกันก่อน
ประตูติ้งเหอ